มีสถานที่ที่เราได้สวดมนต์ ได้มาพบครูได้สวดมนต์กับครูได้สัมผัสความอัศจรรย์ทางจิต ในพื้นที่อันศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านได้เลือกแล้วและเป็นประตูมิติที่ห้าที่จะถูกเปิดขึ้นเป็นครั้งคราวเพื่อให้ดวงจิตที่มีความใสบริสุทธิ์ได้สัมผัสก่อนที่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จะเข้ามา นั่นเอง นี่แหละคือเหตุผลของเบื้องบน สวรรค์ทั้งหมด ที่ท่านนั้น ได้บอกคุณครูและให้คุณครูนั้นได้บอก และเตือนทุกท่านว่า จงอย่าประมาทและโฟกัสในความดีนี่คือความเมตตาสุดๆของเบื้องบนสวรรค์แล้ว การที่ มิติบ้านใหม่คือมิติที่ เปลี่ยนแปลงมาก่อนในจักรวาลนี่เป็นครั้งแรกของจักรวาล ที่เกิดที่จะเปลี่ยนแปลงดาวโลกของเราเข้าสู่มิติที่ห้าและในมิตินี้จะไม่มีความคิดลบจะมีแค่คิดบวกคิด positive คิดบุญเท่านั้นและโฟกัสอยู่ในความดี นั่นเอง สาธุค่ะ